ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมวิวซ่า Channel นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับเจ้าเก่าคนเดิม
เจ้าเก่าแต่แค่เปลี่ยน username
ใช่ถูกต้อง จะแล้วจะปิด พี วี พี ทำไมเนี่ย จะสร้างบ้านตรงนี้เหรอ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ทำงานไม่
เนี่ย นี่เอ๊ะ ไม่ได้ เราต้องมาเกรียนเซิร์ฟเขา นี่ มาดู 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 มาดูตรงนี้
ทำงานในนั้นทำงานในนั้นทำงานขุดดินอะแล้วก็ได้เงิน
มาดูนี่ มาดูตรงนี้
ทำ
นี่ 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 มา มาช่วยกันขุดดิ นี่ นี่ขุดไปเลย ทำสวย
เอ้ยตกอ่ะ
ไม่มีน้ำรองรับอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยค้าง
อ่าฮะ เรียบร้อย
ไปทำงานเป็นไอ้นั้นดีกว่า
เอ้า มีอาชีพด้วย
ลีด จ็อบ ดีเจอร์จ็อบจอห์นมินเนอร์เย่เป็นมินเนอร์แล้วเฮ้ยค้าง
เย้เอาล่ะ หลายคนงง ทำไมถึงมี minimap และทำไมเราจึงพิมพ์ภาษาไทยได้ เอ้า ยารอนกาเอิมที่ได้มาเนี่ยก็เพราะคนนี้ครับ เอาตบมือให้เขาหน่อยครับ ตบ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 มือให้ครับ ตบมือให้
ทำงานมินเนอร์ดีกว่า ดีกว่าไปขุดนั่งขุดดิน แถมภาษาไม่ลอยด้วย
เย่ใช่ถูกต้อง
เย่ iron iron เอ็กซเรย์เจอ
เย่
iron เย่ได้ iron แล้วได้ iron แล้ว
วิเออใช่ ผมเจอบ้านที่เราจะต้องเกรียนกันอีกแล้วแหละครับ นี่ครับบ้านนี้ครับ
ผมอยู่ในถ้ำเออ ผมอยู่ในถ้ำ
ล็อกโปรเทคอีก
หืมอืม
เอาแล้วนะ เราได้เวลากินกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
เกียนเหรอ
เนี่ยเห็นไหม
เกียนเกียน
ขุดข้างหน้าเนี่ย
ไม่อะผมผมอยู่ข้างล่างอยู่ในถ้ำอ่ะ อยู่ใน dungeon หรือเรียกสั้นๆว่าดัน ดันใครก็ได้ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ดันคือที่ออกจากเซิร์ฟเวอร์
ใช่ ตกตายเลย ตกตึกตายเลย นี่ครับ เราต้องมาเกียนครับ เกียนเซิร์ฟเขา และนี่ครับ มาดูนี่ ทีพีมาหาเนี่ย เดี๋ยวจะสร้างอนุสาวรีย์ให้เขาครับ
ที พี เอ เอฟ ไอ
ครับ ที พี เอ ซี ซี อี พี ที เอาเอาละเรียบร้อย มาดูดีๆนะครับ เราจะมาสร้าง อะไรกัน ติดเลท เด็กไม่ควรดู อ้าว แอดมินเซิร์ฟไทย แอดมินเซิร์ฟ เอ่อ เอ็ม ซี Hell On ไม่ทักเขาจะกระโดดตกตาย นี่
อ่า
ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ ข้างล่างเนี่ย พูด
ไหนครับ
นี่ แล้วมาดูข้างล่างครับ มาดูข้างล่าง มาดูข้างล่าง
ที่อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ลงมาดูข้างล่างเร็ว ไม่ต้องทำ จะทำอะไรอะ ลงมาดูข้างล่าง ลงมาดูข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยตกตกตกคอมตก
แล้วมองไปดู
คอมค้าง
แล้วมองไปดูที่เราทำเมื่อกี้นี้ มองมาดูตรงนี้
ไหนดูอยู่
เนี่ย มาดูตรงนี้ดิ แล้วจะรู้สึกว่ามันคืออะไร
ฟังอยู่
ใช่ ถูกต้อง ไปเราไปกินที่อื่นกันดีกว่า
แป๊บนึง
เซิร์ฟนี้ อ้าวเฮ้ย แล้วถ้าเขาลอง แล้วถ้าเขาเห็นชื่อนี้แล้วเขาลองเปิดใน YouTube ดูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โดนแบน
ไปไปกันดีกว่าปะ ไปที่อื่น ดูเหมือนว่าตรงนี้เริ่มมีคนมาละ
โอ๊ยค้างไม่พอใจ
นี่เรามาขุดกันดีกว่า จะดีพีมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเจมก็อยู่เจมก็อยู่
ฮะ
เจมก็อยู่แอดมินก็อยู่
อ้าว เอางั้นเราก็ทำ
กำไหม
เราก็ทำไปไม่รู้เรื่อง
<laughs> เจสซี่เจสสัน
เราไปฆ่าหมูกันดีกว่า มาทำอาหารก่อน
พี่ฟิลแล้วทีพีหน่อย
รับแล้ว
มันนี่
ไปไปตีหมูกัน เฮ้ยมีคน
ครับ
มีคน ไปเราไปเกณฑ์เขากันดีกว่า นี่ เดินมา เดินตาม อุ๊ แป๊บครับ แป๊บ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  ฮัลโหลครับ ฮัลโหล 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 อัดเกมอยู่ครับ อัดเกมอยู่ครับ แป๊บนึงครับ ครับ อีกประมาณห้านาทีครับ อ้าว มาละ
หนึ่งอ่ะ
แอดมินไอ้นี่ไทยแอดมิน เอ็ม ซี Hill โทรมา เอิมปะ
ตอนนี้กิจกรรมใหม่ ตอนนี้มีวัฒนธรรมใหม่
อุ้ยนี่ เรามาเกียนกันดีกว่า ขุด นี่ นี่ นี
ตอ่นนี้มีวัฒนธรรมใหม่ สามารถอิสราเอลไม่โดนแบนเย่ เย็ดเบ้ เย็ดเบ้เย็ดเบ้เย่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 ค่าเอ็กซเรย์ค่าเอ็กซเรย์
อย่า อย่าพิมพ์ เขาคงจะหลอกคนมั้งครับ หลอกให้เขาใช้เอ็กซเรย์แล้วเขาก็จะแบนจบเลยครับ อุ๊ย มีหมู เรามาฆ่าหมูกันดีกว่า นี่ จะไปแบ่งอาหาร เอาอาหารมาเจ้าหนูหมูน้อย เย่ ได้เนื้อหมูแล้ว เด็กแม่ง
หนึ่งครั้ง
อุ๊ย มีคนข้างหลังอะ มีคนข้างหลังอะ
และและและเมื่อกี้เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
วิ่งไปละ
อันนึงขอไปสปาหนึ่ง
ไปด้วย
นั่นแอดมินบินมาหาเฉย โดยพูดไม่ทำคำรับ
เดี๋ยวแป๊บครับ
แอดมินมาโดยไม่พูดกับเขา
เดี๋ยว ผมฟิวซ่าชแนลนะ
พี่จะเขียนเหรอ ดับเบิลยู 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 ยูทูบ user อันนี้อะไรอ่ะ โอ้มีอาวุธฟรีด้วย โอเคมาใหม่ด้วย
เอาละเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเกียนกันต่อดีกว่า ไม่มีอาหารพีไม่มีอาหารฟรีหรือไงเซิร์ฟเนี่ย
แอดมินอะไรอ่ะแอดมินอะไรอ่ะ แลกของต่างๆ
เอาละ เออมาเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปเกียนให้เยอะกว่าเดิมครับ ต้องหาสถานที่กินเกียนกัน แล้วก็ต้องมาหาอาหารนะครับ เพราะว่า เซิร์ฟเนี่ยเขาเกี่ยงกับเรื่องอาหารมากเลย อาหารเนี่ยหายากมาก ไม่มีแม้กระทั่ง spawn หมูไว้ให้ฆ่าหมู และมันก็ไม่มีอาหารแจกฟรี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน บ๊ายบาย
อยู่ไหนอะพี่ฟิวอยู่ไหนอะ
หรืออาจจะเป็นชาติหน้าก็ได้ สำหรับวันนี้สวัสดี
พี่ฟิวอยู่ไหน ที พี เอ